เข็มทองที่ถูกฝังไว้ในร่างกายจำนวนมากกว่า สองร้อย เล่ม มันอยู่ในร่างกายของชายวัยกลางคนรายนี้มานานกว่า เจ็ด ปีแล้วครับ แต่ที่น่าแปลกก็คือ เขากลับไม่มีอาการข้างเคียง ที่เกิดจากการนำเข็มทองจำนวนมากมายเหล่านี้มาใส่ไว้ในร่างกายแม้แต่น้อย หลายคนอาจสงสัยถึงความปลอดภัยของการนำเข็มทองเหล่านี้มาฝังไว้ตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าผาก ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย เนื่องจากผิวหนังบริเวณนี้มีขนาดบางกว่าและอ่อนไหวกว่าผิวหนังบริเวณส่วนอื่น และการฝังเข็มทองลักษณะนี้ ก็ไม่มีการกำหนดจุดหรือกำหนดบริเวณที่ฝังไว้แน่นอน ซึ่งการนำเข็มทองไปฝังตามจุดต่างๆของร่างกายนั้นจะทำให้เกิดอันตรายหรือการบาดเจ็บขึ้นได้หรือไม่ เมื่อลองนำการฝังเข็มทางการแพทย์ของจีนมาเปรียบเทียบดูแล้ว พบว่าบริเวณส่วนต่างๆของร่างกายล้วนแต่มีจุดสำคัญ หรือมีเส้นลมปราณพาดผ่านอยู่ ซึ่งการฝังเข็มทางการแพทย์ของจีน จำเป็นต้องกระทำโดยแพทย์ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเท่านั้น
จุดเหล่านั้นเป็นจุดอะไรไม่ใช่เส้นลมปราณแน่ๆ เพียงแต่ฝังเข็มทองเข้าไปใต้ผิวหนัง ซึ่งเข็มทองเหล่านี้ถ้าสะอาดปราศจากเชื้อเนี่ยมันก็เหมือนกับสิ่งแปลกปลอมเหมือนเราถูกเสี้ยนตำเข้าไปแล้วเราทายา นะฮะถึงแม้ว่าเอาเสี้ยนออกไม่ได้มันก็ฝังอยู่ข้างในร่างกายก็สามารถจะ คือถ้ากำจัดมันได้ไม่หมด มันก็จะห่อหุ้มเอาไว้นะฮะไม่ได้มีผลเสียอะไร นี้ในแง่ของตัวเข็มไม่ได้ใหญ่โตมากแล้วก็เนื้อของคนไข้ค่อนข้างหนา คิดว่ามันก็ไม่ไม่น่าจะเขาเรียกว่าเข็มมันเคลื่อนเนี่ยเข้าไปถึงอวัยวะภายในได้นะฮะ
การฝังเข็มทั่วไปจะมีอันตรายก็ต่อเมื่อ เข็มที่ฝังมีขนาดยาวจนทะลุชั้นผิวหนังไปถูกอวัยวะส่วนสำคัญภายในร่างกาย แต่จากการฝังเข็มทองในลักษณะนี้ด้วยขนาดของเข็มที่สั้น ทำให้เข็มถูกฝังอยู่ลึกเพียงแค่ชั้นผิวหนังเท่านั้น และหากเข็มมีการเคลื่อนที่ได้จริงตามความเชื่อ ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในตำแหน่งใต้ชั้นผิวหนังไม่มีโอกาสที่เข็มจะเคลื่อนที่ไปถูกอวัยวะที่สำคัญในร่างกาย
การเอ็กซเรย์เจอเนี่ย มันก็จะไม่ทุกคน อย่างของพี่เองเนี่ย เอ็กซเรย์กี่ครั้งก็ไม่เคยเจอเลยสักครั้งเดียว ทั้งที่ตัวของผมเองเนี่ย ฝังเข็มมา ก็เกือบร้อยเล่มประมาณตอนนี้น่าจะอยู่ที่สักแปดสิบเก้าเล่ม ก็ยังไม่เคยเจอแม้แต่เราเดินทางไปต่างประเทศผ่านเครื่องสแกนก็ไม่เคยดัง เอาเครื่องตรวจวัตถุมาสแกนตามตัวก็ไม่ดังแต่เราก็สามารถเรียกให้เข็มวิ่งออกมาให้ปรากฏได้ ส่วนมุมมองของทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมเข็มอาจจะเคลื่อนมาตามกล้ามเนื้อก็ได้ แต่ทำไมกล้ามเนื้อเนี่ยถึงได้เร็วอย่างนั้น อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้
หากวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของเข็มทองในมุมมองของทางการแพทย์อาจเป็นไปได้ว่า เข็มทองจะเกิดการเคลื่อนที่เนื่องจากถูกฝังอยู่ในชั้นผิวหนังและตัวเข็มที่มีขนาดบางจนไม่เกิดพังผืดยึดเกาะ และเมื่อถูกแรงโน้มถ่วงหรือมีแรงอื่นเข้ามากระทำ เข็มก็อาจเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งอื่นได้ หากวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของเข็มทองจากพื้นฐานทางความเชื่ออำนาจจิตน่าจะเป็นตัวกำหนดการเคลื่อนที่ของเข็มทอง รวมไปถึงความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นตามร่างกาย ซึ่งหลายคนเชื่อว่าความรู้สึกเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบของข้อห้ามและหลักธรรมคำสอนที่ครูอาจารย์ได้กำหนดไว้ เข็มทองเตือนภัยก็จะทำหน้าที่ของมันได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์